สวัสดีครับจากร้าน Santa Stage นะครับ วันนี้เราอยู่ในรถSubaru XV นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 2012 2013 แถวๆนี้นะครับ ที่มีลักษณะของช่องแอร์ ด้านบนนะครับ ที่มีกรอบสีเงินอย่างนี้ไฟฉุกเฉินตรงกลางนะครับ จอที่มากับรถก็จะเป็น ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นจอ Kenwood นะครับ ลูกค้าได้มาเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ มาพร้อมชุดหน้ากากเลยนะครับ หน้ากากเขาจะมาจากข้างบนเนี่ยนะครับ ถึงช่องแอร์นี้เลยนะครับ ช่องแอร์ด้านบนแล้วก็ปุ่ม 3 ปุ่มเนี่ยนะครับ กับชุดหน้ากากแล้วก็จอ Android ไซส์ 9 นิ้วนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเป็นถึงแรม 8 เลยนะครับ ปกติแรม 2 ก็ว่าเร็วแล้ว 3 เร็วแล้ว 4 แล้ว 6 แล้วตอนนี้มาถึง แรม 8 ROM 128 นะครับ ภาพนี่คมชัดและความไวสูงสุดครับ ในท้องตลาดตัวนี้ถือว่าไวมากครับ ไวที่สุดแล้วครับ ในท้องตลาดนะครับ เนี่ยครับ ผมดู ไฟล์ 4K อยู่นะครับ เนี่ยครับ กดปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ ตัวนี้แรมสุดแล้วนะครับ เนี่ยครับ ภาพชัดมากครับ ไฟล์หนังไฟล์เพลงเล่นผ่านช่อง USB เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ไฟหรี่ก็ตามสถานะของไฟหน้านะครับ เราเปิดไฟหรี่หน้าหน้าจอก็ dimmer ลงไป ส่วน dimmer เท่าไหนนั้นก็แล้วแต่เลือกนะครับ ข้างในแอปพลิเคชันนะครับ เข้าไปดูกันก่อนครับ เนี่ยครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถามกันเยอะก็คือการแบ่งหน้าจอนะครับ ว่ามันแบ่งได้ไหมก็มาที่สี่เหลี่ยมซ้อนกันตรงนี้นะครับ เนี่ยครับแตะเข้ามาแล้วเราก็มาเลือกนะครับ ว่าเราจะเอา YouTube ไฟฝั่งซ้ายนะครับ ก็กดขึ้นมานะครับ ฝั่งขวาจะเป็น Google Map ก็กดขึ้นมานะครับเนี่ยครับ สามารถแบ่งหน้าจอ partition ซ้ายขวาได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไปถึงแรม 8 แล้วนะครับ สบายๆเลยครับ มันจริงๆ มันทำได้ตั้งแต่แรม 3 แรม 2 แล้วนะครับ ระบบเสียงที่ให้มากับตัวแรม 8 นี้นะครับ ก็ต้องเป็น DSP อยู่แล้วครับ เนี่ยครับ ระบบเสียงก็จะเป็นลักษณะการตั้งค่าที่ละเอียดนะครับ Equalizer นี่มากันให้แบบเต็มพิกัดเลยนะครับ balance ซ้ายขวาหน้าหลัง surround ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ปรับเบสอะไรต่างๆ พวกนี้ได้ครบเลยนะครับ ทุกฟังก์ชันของตัวการตั้งค่าพวกนี้ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ภาค FM นะครับ ก็เป็นแบบบ้านเราครับ เริ่มด้วยที่ 87.5 นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้แรม 8 เร็วไหลลื่นสุดๆครับ ในท้องตลาดตอนนี้มาแรงที่สุดแล้วครับ สนใจงานติดตั้งที่ร้าน Santa Stage นะครับ กับรถ ทุกๆรุ่นนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นSubaru XV นะครับ ก็สนใจรถรุ่นอื่นๆ ก็เชิญได้นะครับ ที่ร้าน Santa Stage นะครับ 0863456195 ครับ